สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีทุกท่าน แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ มื้อนี้ผมกะถอนหญ้าออกจากโคนรอบโคนทุเรียน อันนี้ผมใช้ถอนเอานะครับ นี่ พอดีโคนนี่มันหลาย ผมก็เลยต้องถอนออกให้มันเตียน อันนี้ผมสิพามาเบิ่งผมถอนหญ้าเพื่อสิคุมโคนครับ ตัวนี้ผมสิเอาคุมโคน การคุมโคนของผม ผมก็สิถอนหญ้า พอถอนหญ้าออกเตียนแล้วแม่นบ่ครับ ผมก็สิเอาไม้มาใส่ เอาไม้มาวางรอบ เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่ง นี่ อันนี้ผมถอนออกแล้วครับ ถอนออกแล้วผมก็สิเอาไม้มาวาง วาง วาง วางรอบต้นมัน พอรอบต้นมันก็สิเอาหญ้าแห้ง อ่ะ เดี๋ยว เอาหญ้าแห้งมา นี่ ผมก็สิใส่หญ้าแห้งอะ เอามารอบโคนมัน พอเอาหญ้าแห้งรอบโคน รอบทั่วโคนแล้ว ผมก็สิเอาขี้ไก่แกบ ตัวนี้ครับ ขี้ไก่แกบ ขี้ไก่แกบโรยรอบต้นเลย นี่ อันนี้ก็คือผมเอาหญ้าใส่ เอาหญ้าแห้งใส่ แล้วก็ขี้ไก่แกบโรยรอบต้น นี่เด้อครับ ผมสิใส่ไม้ไผ่เนี่ย ไม้ไผ่เนี่ย เอาไม้ไผ่นี่รอบต้นมันเลย แล้วก็เอาหญ้าแห้งคลุม แล้วก็เอาขี้ไก่แกบโรยรอบ ผมใส่โรยอยู่ ต้นหนึ่งผมสิใส่ขี้ไก่แกบอยู่ประมาณสองถุง พอเอาขี้ไก่แกบคลุมแล้ว ผมก็สิเอา พอดีอยู่ของผมอะ มีจอก มีแหนอยู่สระหลาย ผมก็เอามาคลุมทับอีกเทื่อนึง นี่ แต่ว่าอันจอกผมอะ ปกติแล้วผมสิใส่จอกแห้งหั้นแหละ แต่ว่าอันนี้มันยังแห้งบ่ทัน แล้วก็ผมก็เวลามีน้อย ผมก็เลยเอามาใส่เลย เพราะว่ามันถืกแดด มันก็จั่งใดมันก็แห้งลงไป ส่วนตัวผมคิดอะนะครับ แบบนี้ ผมก็ได้คลุมรอบโคนมาเลย ผมสิให้เบิ่ง นี่ก็สิคลุมรอบโคนจั่งซี้ล่ะ ต้นนี้ นี่ ก็พอเอาขี้ไก่แกบใส่แล้ว ผมก็สิเอาจอก เอาแหนคลุมรอบทับ อันนี้ใส่ภูมิปัญญาของพ่อแม่เด้ครับ ที่เพิ่นพา ภูมิปัญญาของผู้เฒ่า ลองเบิ่ง กะเฮ็ดถืกบ่ถืกจั่งใดกะขอฝากติชมแหน่เด้อครับ แนะนำกันแหน่ เพราะว่าผมกะมือใหม่แหละ กะยังบ่ทันได้ฮู้ แต่ว่าเอาความคิดมาลองประยุกต์ใส่เบิ่ง อันนี้ เพื่อว่าไอ้ที่ผมเอาไม้ใส่นี่ เพราะว่าหยัง เพราะว่าคือบางเทื่อมันสิมีโพรงอากาศอยู่ แล้วก็กันว่าจอกแหนหรือว่าใบไม้ที่ผมเอาใส่เนี่ย มันบ่แกบ มันบ่แน่น ผมก็เลยเอาใส่นำ ผมบ่รู้ว่าผมคิดถูกหรือคิดผิดจั่งใด กะขอฝากคำแนะนำแหน่ครับ มีหยังอะติชมหรือว่าต้องแก้ไขปรับปรุงอันใดกะขอฝากด้วยเด้อครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมกะขอเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม เดี๋ยวผมขอไปถอนหญ้าต่อก่อนล่ะค่ะ เดี๋ยวผมสิอัดคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆ แล้วก็สิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ ว่า จากที่ผมเฮ็ดแล้ว เดือน 2 เดือน มันเป็นจั่งใดแน่ สภาพเป็นจั่งใดแน่ เดี๋ยวผมให้เบิ่งสภาพต้นของผม นี่ ตอนนี้สภาพต้นผม สภาพต้น อันนี้ก็ดอกมาหลายครับ ดอกมาเต็มต้นเลยแหละ นี่ ลูกกะเหลืออยู่บ่กี่ลูก ลูกนี่มันสิเป็นลูกรุ่นแรก เพราะอีสานนี่สภาพอากาศมันบ่แน่นอนครับ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อน จั่งใดก็ติชมได้มา ติชมแหน่เด้อครับ เพราะว่ากะยังว่าลูกหลานกะเพิ่งหัดเฮ็ดใหม่ กะขอบคุณหลายๆ ครับผม สวัสดีครับ